สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผมวิเจคอมเมนต์จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของความคิดเห็นชาวเวียดนาม หลังเห็นคนไทยต่อแถวเพื่อเปิดบัญชีรับเงินเยียวยา 5,000 บาท เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ชาวเวียดนาม หลังเห็นคนไทยต่อแถวเพื่อเปิดบัญชีรับเงินเยียวยา 5,000 บาท จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โดยความคิดเห็นท่านแรกเป็นผู้ตั้งกระทู้กล่าวว่า วันนี้คนไทยไปเปิดบัญชีธนาคารเพื่อรับเงินเยียวยา 5,000 บาท จากรัฐบาลในวันพรุ่งนี้ โดยผู้ที่ตกงานและผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 สามารถเข้าไปกรอกแบบฟอร์มได้ทางเว็บไซต์ รัฐบาลจะเป็นผู้พิจารณาว่าใครจะมีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยา ไม่ใช่ทุกคนที่ลงทะเบียนจะได้รับเงิน มุมมองท่านต่อมาครับ มาต่อแถวแออัดยัดเยียดกันเหรอ คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ในเวียดนาม ชาวไซ่ง่อนทุกคนที่ว่างงาน จะได้รับเงินเยียวยา 1 ล้านดงต่อคน ในวงเล็บประมาณ 1,400 บาท ซึ่งก็น่าจะคล้ายๆกับคนไทย แต่ฉันก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เงินจะมา จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า ใช่ครับ ผมนี่ว่างงานมาตั้งแต่ช่วงตรุษญวนแล้วครับ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ในช่วงเวลาแบบนี้ ถ้าได้เป็นคนไทยนี่มันก็ดีเหมือนกันนะ มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ไปลงทะเบียนกัน ถ้าเกิดมีคนไอขึ้นมา ก็คงจะแพร่ระบาดกันหมดเลย คอมเมนต์ท่านมาครับ ยังไม่เท่ากับเวียดนาม ที่มีผู้ที่ติดเชื้อเพียง 16 รายเท่านั้น จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า ฮะ 16 รายเหรอ อินเทอร์เน็ตที่บ้านมีปัญหาเหรอ แล้วก็มีท่านเข้ามาตอบใต้เมนนี้ว่า บางทีอินเทอร์เน็ตบ้านคุณอาจจะช้าหรือเปล่า แล้วก็มีท่านเข้ามาคอมเมนต์ว่า ฉันเดาว่าเขาน่าจะไปทำงานในสถานที่ที่ไม่มีอินเทอร์เน็ต แล้วเขาก็เพิ่งจะกลับมาออนไลน์อีกครั้ง ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ฉันก็ได้ยินข่าวมาเหมือนกัน แต่ฉันคิดว่าพวกเขาน่าจะให้เพียงลูกจ้างที่ทำงานในบริษัทที่มีประกันสังคม ถึงจะได้รับเงินเยียวยา จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ทำไมคุณถึงไม่ได้รับเงินล่ะ แต่การต่อแถวแบบนี้มันก็น่ากลัวอยู่นะ จากนั้นก็มีอีกท่านเข้ามาคอมเมนต์ว่า ถ้าเป็นอย่างนั้น ก็น่าจะได้รับความช่วยเหลือจากประกันสังคมไปแล้วนะ ไม่น่าจะใช่รัฐบาล เพราะว่าถ้าเป็นรัฐบาล ก็น่าจะสามารถเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบทุกคน และเจ้าคอมเมนต์ก็เข้ามาตอบกลับว่า ฉันยังไม่ได้รับเงินนะ เมื่อไม่กี่วันก่อน ฉันเห็นคนไทยติดป้ายให้ยืนห่างกัน2 เมตร แต่ทำไมถึงยืนชิดกันแบบนี้ก็ไม่รู้ มุมมองท่านต่อมาครับ ยื่นต่อแถวกันแบบนี้ แล้วจะมีชีวิตรอดไปใช้เงินกันไหม คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ประมาณ 3.5 ล้านดงเวียดนาม ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ 5,000 บาทนี่มันกี่ดงกันเหรอ จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า ประมาณ 3.5 ล้านดงเวียดนาม มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ลงทะเบียนกันแบบนี้ ดูจะอันตรายกว่าอีกนะ การไปก็ว่ายากแล้ว การลงทะเบียนออนไลน์นั้นยากกว่า ไม่มีเงินจนไม่กลัวการแพร่ระบาดกันแล้ว เฮ้อ คอมเมนต์ท่านมาครับ จงระมัดระวังการแพร่เชื้อโรคให้กัน ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า พรุ่งนี้เวลา 18 นาฬิกา จะมีการเปิดให้ลงทะเบียนออนไลน์ผ่าน www มุมมองท่านต่อมาครับ เท่าที่ผมทราบข่าวมา รัฐบาลไทยจะมอบเงินเยียวยาเดือนละ 5,000 บาทเป็นเวลา 3 เดือน ให้กับผู้ที่มีรายได้น้อย และผู้ที่ไม่อยู่ในระบบประกันสังคม เช่นเจ้าของร้านค้า อาชีพอิสระพ่อค้ารายย่อย หรือผู้ที่ต้องหยุดงานเนื่องจากได้รับผลกระทบจากโรคระบาด มีการลงทะเบียนเพื่อรับเงินทางออนไลน์ โดยในช่วงระยะแรก จะได้รับสิทธิ์ 3 ล้านคน ในวงเล็บ จะมีระยะ 2-3 ตามมา คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ถ้าคุณได้รับเงินเยียวยา ก็ควรที่จะทำตัวเองให้ปลอดภัยจากการระบาด ถ้าไม่จำเป็น ก็ไม่ต้องไปแออัดเพื่อไปรับเงิน ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ มากกว่าเวียดนามถึง 3 เท่า แต่ทำไมมีคนไปรวมตัวกันเป็นจำนวนมากขนาดนี้ ไม่สามารถลงทะเบียนออนไลน์ได้หรอ จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า ได้ยินจากเพื่อนชาวไทยว่า มันคือข่าวปลอม ในประเทศไทย พวกเขาก็เหมือนกับเวียดนาม ประชาชนเปลี่ยนไปทำธุรกรรมการเงินผ่านออนไลน์กันหมดแล้วตอนนี้ ดังนั้นอันนี้น่าจะเป็นส่วนน้อย แล้วก็มีท่านเข้ามาตอบใต้เมนนี้ว่า นี่คือข่าวจริงไม่ใช่ข่าวปลอม และมุมมองของชาวเวียดนามท่านสุดท้ายกล่าวว่า ฉันยอมไม่เอาเงิน ดีกว่าไปยืนต่อแถวนะ นี่คือความคิดเห็นเพียงบางส่วนที่นำมาฝากเพื่อนๆเท่านั้น ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นความคิดเห็นของคนทั้งประเทศได้ นำมาฝากเพื่อให้เห็นถึงทัศนคติของชาวต่างชาติและเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ได้โปรดใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับความคิดเห็นของชาวเวียดนาม หลังเห็นคนไทยต่อแถวเพื่อเปิดบัญชีรับเงินเยียวยา 5,000 บาท หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย หากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ